สวัสดีครับ เอฟ ซี นติมีดเดินป่าครับ วันนี้มีมีดเหน็บเหล็ก Chipper Steel ครับ เป็นงานตีร้อนครับ ไซส์พิมพ์นิยมเลยนะครับ รุ่นน่าจะสัก แปดเก้า นิ้วนะครับนะ พิมพ์นิยมจริงๆนะครับ เหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กจากบริษัทสหมิตรนะครับ เป็นของออสเตรียนะครับ เป็นเหล็กนอกครับ เป็นเหล็กที่มีความแข็งเหนียวต้านสนิมครับ คาร์บอนเป็นคาร์บอนปานกลางนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ไม่เกิน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วส่วนโครเมียมครับ โครเมียมอยู่ที่ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โครเมียมคือค่ากัดกร่อน หรือว่าค่าพูดง่ายๆคือค่าต้านสนิมนะครับ บางคนก็เรียกว่าสแตนเลสนะครับ เนี่ยแหละครับที่เขาบอกว่าเป็นเหล็กสแตนเลส แต่ถ้าเป็นสแตนเลสจริงๆเนี่ยมาทำมีดไม่ได้ เพราะมันชุบไม่แข็ง แต่ตัวนี้นะแข็งโป๊กเลยนะครับ ชุบนะ แล้วที่สำคัญเหนียวนะ เหนียวถึงขั้นแบบว่าเวลาเราชุบครับ ตัวนี้มันลั่น มันลั่นหรือมันแคกนะครับ สามารถฟันไม้ได้สบายครับ ไม่มีหักนะ ไม่เหมือนเหล็กตัวอื่น เหล็กตัวอื่นนี่หักแน่นอน แต่ตัวนี้ไม่มีหักนะ ถ้าถ้าลั่นนะ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ มาฟังราคาครับ ราคาพร้อมซองคายเหล็กที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เลขสวยๆกลมๆเลยครับ อยู่ที่ สองพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ เล่มที่หนึ่งครับ ทั้งหมดมีอยู่ห้าเล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งดูครับ สวยงามไหมครับ สวยมากๆเลยครับ นะความยาวของใบมีดครับ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วครับ หรือ แปด นิ้ว เจ็ด หุนนะครับ นาตีจะพูดแบบภาษาชาวบ้านบ้านๆเนี่ยครับ แปดจุดเจ็ด นิ้วนะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว สันมีดค่อนข้างหนาดีครับ เล่มนี้สันมีดหนาอยู่ที่ หก มิลครับ หก มิล หนา หก มิล นี่ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมัน สวยงามมาก ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้พยูงครับ แล้วก็ปลอกสแตนเลสนะ เป็นรูปทรงกระบอกทรงกลวยเห็นไหมครับ ปลอกเลส อ่า ทรงกลวยนะ ทรงทรง อ๋อ เขาเรียกว่าทรงแจกัน ทรงกลวยเนี่ยครับ ถ้าเป็นทรงกระบอกมันจะเท่ากันเนาะ แต่นี่ทรงกลวย ดู ดูด้ามก็รู้เลยครับ เห็นไหมครับ ไล่ละ ไล่ระดับนะครับ นี่ สวยงามมากๆครับ ทุกเล่มนะครับ ทุกเล่มคมจะแบบนี้ เหมือนกันนะครับ นี่ทุกเล่มนะ ทุกเล่มนี่คมหวานๆเหมือนกันนะครับ แน่นเลยนะครับ สวยงามมากครับ ใส่ซองใส่มีดเสร็จ เป็นซองคายเด็กสีดำด้านครับ คายเด็กแท้ๆ พร้อมตัวล็อกตัวใหญ่นะ ตัวล็อกตัวใหญ่ เพราะเป็นมีดค่อนข้างใหญ่ก็ต้องใช้ตัวล็อกตัวใหญ่ แต่ถ้าเป็นมีดเล็กก็ต้องใช้ตัวเล็กครับ สวยมาก เล่มที่หนึ่งผ่านไปครับ ต่อไปเล่มที่สอง ความยาวอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว แปด นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้าง สอง นิ้วครับ สันมีดหนา ห้าจุดห้า มิล อ่าโดยประมาณครับ ห้าจุดห้า มิล อีกนิดเดียวจะหกครับ ปาดผิวด้านขวา ด้านซ้าย ด้ามจับไม้พยูง สวยงามมาก คมหวานทุกเล่มแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ต่อไปครับเล่มที่สามเล่มนี้จะดูเหมือนจะเล็กกว่าเพื่อน ความยาวอยู่ที่ แปดจุดสี่ นิ้วครับ ความกว้าง หนึ่งจุดแปด นะเล็กกว่าเพื่อนแต่สวยมาก นะ แปดจุดสี่ นะยาว แปดจุดสี่ กว้าง หนึ่งจุดแปด สันมีดหนา ห้าจุดห้า ครับ ห้าจุดห้า สวยนะครับเป็นงานตีไล่ปลายดูครับ เป๊ะเลยครับนะ ด้ามจับไม้พยูง สวยงามมากครับ คมหวานทุกเล่มครับ เล่มที่สี่ครับ ตัวนี้แตกต่างจากเพื่อนคือเอวเอวจะจะกว้างขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ มาดูครับความยาวครับความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุด นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้วครับแต่เอวเขาจะเอวจะใหญ่เห็นไหมครับถ้าเทียบกับตัวอื่นเอวเอวเอวจะเล็ก ปาดผิวด้านขวา ด้านซ้าย ด้ามจับไม้พยูง คมหวานทุกเล่มนะครับ เล่มที่ห้า ความยาวใบมีด แปดจุดแปด ครับ แปดจุดแปด นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้วเล่มนี้เป็นเล่มที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็กว้างที่สุดนะครับ สันหนา หก มิล เป๊ะเลยแน่นอนครับอ่าสันหนา หก มิลครับ ปาดผิวด้านขวา ด้านซ้าย ด้ามจับไม้พยูง ด้ามนี้สวยทุกเล่มครับ เพื่อนๆสนใจเล่มไหนทักมาหานาติได้เลยนะครับราคา สองพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ